สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวสามช่าและพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับผมกอล์ฟซิ่งวิ่งขวา เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ ไม่ได้บีบแตรแต่เราจะมาโมแตรนะครับผมนะ เป็นแตรแมคโครนะครับผมผมจะลองเอามาทำดู แต่ตัวนี้ได้มาจาก ป๋าอามชุมพรนะป๋าอามชุมพรแกให้มานานแล้วนะครับผมแล้วผมเก็บไว้ เก็บไว้นานแล้วก็เลยอยากจะลองมาทำดูว่าเสียงมันจะดีไหมหรือว่าอะไรไหมนะผมก็เลยเอา นะ ลองมาทำดูนะผม ยังไม่ลองเปลี่ยนแผ่นฟิล์มยังไม่ได้แกะไม่ได้อะไรเลยไม่รู้จะเสียงแบบไหนนะ นะผมก็เลยเอาดีเลย์เขียวนะมาใส่นะ ดีเลย์ตัวนี้ผมใช้อยู่นะผม ลมออก ดีเลย์ตัวนี้ผมใช้อยู่นะผม เป็นดีเลย์เขียว เอส วาย เค นะสิบสองโวลต์นะผม ใส่ยี่สิบสี่โวลต์นะ แตะติดแตะติดนะผม นะผมก็ใช้อยู่ตัวนี้ก็ใช้ทนนะผมใครที่ชอบแบบ ไม่ค่อยลั่นมากนะครับผมนะแนะนำใช้ตัวนี้ก็ได้นะผมตัวนี้ก็ ราคาก็อยู่ประมาณตอนนี้ก็น่าจะสามร้อยกว่าบาทแล้วดีเลยตัวนี้เดี๋ยวทนนะผมตัวนั้นผมใช้มา จะสองปีแล้วนะครับ เดี๋ยวลองรอปั๊มลมมัน ปั๊มลมเต็มแล้วเรามาฟังเสียงกันว่ามันจะดังแบบไหนจะดังหรือไม่ดังก็ไม่รู้ <laughs> เพิ่งได้ได้มาจากป๋าก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็พักนี้ก็ว่างงานไม่ค่อยมีก็เลยลองมาทำคลิปดูนะครับผม เป็นแตรแมคโครนะตัวนี้ แต่ดีเลย์มันอยู่ข้างล่างอยู่ตรง ที่ตั้งเลยผมหน้าของเขาน่าจะเป็นซีลีนอยนะซีลีนอยแล้วก็เอาตัวครอบใส่ไปเลยอะ <coughs> กับดู เนี่ย เอาเดี๋ยวเรารอลมแล้วก็มาฟังเสียงกัน อันนี้เป็นแตรผมนะผม ตัวนี้เป็นบ้านโป่งนะโมเองนะ ก็ ไม่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะแต่เน้นเน้นเน้นออกเสียงเพราะๆนะผม มันไม่ดังมาก ช่วงนี้จอดจอดนานๆเลย <laughs> งานน้อยนะ เอาเดี๋ยวเราดูลมได้เท่าไหร่เอาเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงว่ามันจะมีเสียงไหมนะ ไม่เคยแกะเลย ไม่มีใครถือกล้องให้ด้วย หนีบไปตรงนี้ หนีบไปตรงนี้ก็ได้มั้ง เห็นไหม น่าจะเห็นนะผม เอาเดี๋ยวเราเรามาฟังเสียงกันดูตอนที่ยังไม่ ตอนที่ยังไม่ได้ทำนะผมยังไม่ได้เปลี่ยนแผ่นฟิล์มไม่ได้ทำอะไรเดิมๆเลยนะ เสียงโคตรตลกอ่ะ <laughs> หรือลมยังไม่เต็มก็ไม่รู้นะผมเดี๋ยวรอรอให้ลมมันเต็มก่อนนะ เสียงยังตลกเลยเมื่อกี้ นะ เป็นแตรของแมคโครนะครับป๋าอามให้มา ตอนนั้นผมก็ เก็บเก็บแตรทุกคนน่ะเวลาใครเอามาให้ผมก็เก็บเก็บเก็บแล้วก็มาทำมาแต่งเอาใหม่นะผม จะไม่ได้เป็นช่างไม่ได้อะไรแล้วก็อาศัยจับนู่นจับนี่ เรียนรู้เอานะผม เดี๋ยวเราให้ลมมันเต็มแล้วเราเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาฟังอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้ลมมันได้แค่ ไม่กี่ปอนด์เองนะ เดี๋ยวรอลมเต็มๆก่อน แบบใยเต็มเลยเหลืออะไรไปอัดในรู <laughs> มีหนูเข้าไปอัดในรูเสียงแปลกๆ อันนี้เรามาฟังเสียงตอนที่ยังไม่ไม่ได้ทำนะ อ่ะเดี๋ยวมาฟังอีกทีลมน่าจะเยอะแล้วแหละ แล้วผมก็ว่าเสียงน่าจะเป็น แบบนี้แหละ <laughs> ผมดูแล้วนะ เอาลมรั่วออกนี่ปิดก๊อกนะใส่ก๊อกด้วยนะใส่ไอ้นั้นด้วยเวลาลมรั่วๆแล้วก็ปิดนะ อ่าเดี๋ยวเรามาลองรื้อดูลองมาทำดูนะฮะทีนี้ ลองเสียงกันไปละ หน้าเสียงมันเสียงมันน่าจะเป็นเสียงแบบนี้แหละ ครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองรื้อกันนะข้างในว่ามันจะเป็นยังไง มันไม่มีคนถือกล้องให้นะอยู่คนเดียวนะตอนนี้ ในบ้านกับลูกก็ ไปอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับผมไปเฝ้าแม่นะครับผม เอาเดี๋ยวเรามาลองรื้อดูข้างในกันนะครับ ว่าข้างในจะเป็นแบบไหน แต่เสียงมันเล็กๆนะเสียงเพราะดีนะ อ๋อ อ๋อตัวนี้ผมน่าจะเคยเปลี่ยนแล้วปะวะ หรือว่าป่าอาเปลี่ยนมาแล้วก็ไม่รู้นะ นี่ฮะข้างในก็มีถ้วยนะครับ มีถ้วยมัน ไอ้ฝามันน่าจะแตกหรือเปล่าวะ หรือว่ามันเป็นแบบนี้วะ ประกบมันก็ไม่แน่นนะเสียงมันก็ไม่แน่นนะเด็ อ๋อ อ๋อมันเว้นฝาครอบฝั่งนู้น นะนี่ข้างในมันนะครับผมก็ มันแต่โอ้โห คักเลยนะครับผม โอ้ต้องมาทำความสะอาด นะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนแผ่นฟิล์มอันนี้เป็นแผ่น แผ่นฟิล์มบางนะครับผม นะเป็นแผ่นฟิล์มธรรมดาของเรานะผมนี่ก็เป็นข้างในมัน นะเดี๋ยวผมไปทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยว เรามาลองเปลี่ยนแผ่นฟิล์มเดี๋ยวลอง อุ้ย <laughs> ไม่มีคนจับ เห็นไหม เดี๋ยวเรามาลองใช้แผ่นฟิล์มวันนี้ผมเอาแผ่นฟิล์มนี้มานะ เป็น แผ่นฟิล์มเดิมนะครับผม แผ่นแผ่นฟิล์มเดิมแล้วเดี๋ยวเราลองมาตัดใส่ดูอันนั้นมันยังบางนะเดี๋ยวเรามาลองใช้อย่างหนากันว่าเสียงมันจะต่างกันไหม จะดีกว่าไหม น่าจะแย่ได้ด้วยเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมลองไปทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวลองเปลี่ยนแผ่น ใส่ดู นะครับตอนนี้เราก็ได้ล้างทำความสะอาด เรียบร้อยนะมันก็ออกออกไม่หมดหรอกเพราะว่ามันเป็นคราบมันแค่คราบ มันติด ติดแน่นนะครับต้องใช้พวก โซดาไฟหรือว่าอะไรกัดนะครับผม คราบน้ำมันหรือว่าน้ำยาขจัดคราบนะครับผม คราบพวกน้ำมันคราบอะไรเงี้ย อ่ะนะฮะรอให้ มันแห้งนะครับผม ช่วงรอแห้งแล้วก็มาลอง เทียบแผ่นฟิล์มแล้วก็ตัดนะผม ผมลองใช้น่าจะเป็นแค่วงใน แผ่นตัวนี้จะฟิตนะมันจะฟิตพอดี ตากแดดแห้งก่อน เราก็มาตัดแผ่นฟิล์มกันนะผม ไม่ต้องวัดแล้วมั้งเทียบไปเลย ดีหรือเปล่า <laughs> มันน่าจะเป็นแค่วงวงนี้พอดีหรือมั้งเนี่ย จะวงรอบนอกพอดี อ่ะลองตัดเลยนะผม วงรอบนอก ดูสิว่าจะตัดพอดีไหม เลยเลยเลยโค้ง ชอบนะ วัดดู โอ้ใหญ่กว่านะ เทียบอย่างนี้แล้วกัน ที่ใส่มาน่าจะป่าอามใส่มาหรือเปล่านะผม เป็นแผ่นฟิล์มเอ็กซเรย์ แผ่นบางๆครับผมนะเดี๋ยวเรามาลองใส่แผ่นหนาดู ว่าเสียงมันจะดีขึ้นไหม อ่ะได้แล้วนะครับผม พอดีเป๊ะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรารอให้แตรแห้งนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาใส่แล้วมาลองฟังเสียงกันนะฮะ ว่าเสียงมันจะดีขึ้นไหมนะครับผม อ่ะตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวเรา มาลองใส่แผ่นดูนะครับผมนี่เป็นแผ่น แผ่นหนานะผมที่ผมตัด ดีไหม กดนี่กดไป ถ้าหลวมมันก็น่าจะมีรูออกนะ เพราะว่ามัน ผมว่ามันต้อง มันไม่แน่นนะมันต้องฟิตรูพอดีอ่ะผมดูแล้วอ่ะ เพราะมันไม่มีอะไรอ๋อมันมีตัวนี้ตูดมันน่าจะบีบนะอีกทีนึง นะเนี่ยขอบตัวเนี้ยนะฮะ มันน่าจะบีบอีกทีนึงใช่เนี่ยใช่ใช่นะ บีบเพื่อความแน่นนะผม โอเคเรามาฟังเสียงนะครับผมก็ยืดสปริงไปนิดนึงนะเพื่อความแน่น นะครับผม ใครที่ว่าแต่หย่อนหย่อนแต่ลองออกแอกออกแอกออกแอก ไปลองยืดสปริงดูว่ามันใช้นานแล้วมันล้า เราก็ยืดนะแผ่นมันจะได้ เวลามันดันแผ่นมันจะได้แน่นๆนะผม โอเคเรามาลองใส่กัน น็อตมันมีมาไม่ครบอ่ะน็อตมันมีสองตัวเอง นะ ก็จะ ลมมันก็จะรั่วออก จะไม่แน่นนะผม แต่ถ้ามันไม่แน่นก็มีรูลม รั่วออกก็มีผลนะครับผม เพราะมันทำการที่ว่าลมไม่ออกไม่อะไรไม่ไอเนี่ยมันทำให้แน่นนะผม แต่มันจะออกเสียงแน่นๆ นี่หาน็อตใส่ไม่ได้ จึ๊บ เปลี่ยนง่ายอยู่นะ เปลี่ยนแผ่นฟิล์ม เปลี่ยนแผ่นฟิล์มใครเปลี่ยนได้นะมันต้อง แต่การที่มันยากก็คือการตั้งเสียงนะ ถ้าตั้งไม่นี่มันก็ไม่เข้านะดีอันนี้มันมีไม่มีที่ตั้ง ไม่มีน็อตแล้วอ่ะ โอ้น็อตตัวนี้ก็ใหญ่ ไม่มีน็อต ไม่น่าจะรั่วมั้ง แต่มันก็มีรูออกของลมอยู่อะ ทำไงดีวะ เอาฟางเอาฟางอย่างนี้ไปก่อนนะ ก็เลือกที่ว่ามันแค่นั้นแหละ เอาฟังแบบนี้ไปก่อนนะ เราไปฟังเสียงกันนะครับผมว่า จะออกมาแบบไหนจะเหมือนเดิมหรือว่า ยังไงนะฮะ ใส่ดีๆเข้าไป อ่ะเดี๋ยวปั๊มลมอีกนิดนึงลองให้เต็มๆเลยทีนี้นะ ลมเต็มๆเลยนะครับผม อ่ะปั๊มลมเสร็จแล้วนะครับผมอันนี้ปั๊มแน่นๆเลย นะ เดี๋ยวเราไปลองไปฟังเสียงนะครับผม ว่ามันจะดีขึ้นไหมนะครับผม อ้าว ลั่นกว่าเดิมนะครับผม ดีกว่าเดิมนะครับผม มันแต่ปากเดียวเลยแต่ว่าตูดผมว่าตูดตูดมันยังไม่แน่นอ่ะ มันมีรูลมออกนะผมเฮ้ยก็ดีเหมือนกันเว้ย เสียงก็ดีเหมือนกันอ่ะ เดี๋ยวเราลองไปฟังระยะไกลดู ผมเมื่อกี้ฟังระยะใกล้นะ เสียบไปตรงไหนดีวะ จะได้ยินไหมเนี่ย เอาลองฟังดูตรงนี้นะครับผม จากระยะนี้ อย่าล้มนะ เสียงมันก็ใช้ได้นะนะเพราะว่ามันเป็นแตร ของ แมคโครแล้วผมมันก็ผมก็ว่ามันใช้ได้อะนะถ้าเราไปอัดลองไปอัดอัดดูดีๆอ่ะเราก็ไปใส่รถเราได้นะผม ก็พอได้นะครับผม ก็ดีขึ้นนะแต่ว่า น็อตมันไม่ครบนะมันรวม รูมันออก อาจจะ ลมมันอาจจะออกตามรูเนี่ย มันทำให้ไม่แน่นนะเพราะว่ามันบีบแค่น็อตสองตัวนะครับผม ถ้าเราใส่น็อตหมดทุกตัวเสียงมันอาจจะแน่น และดีกว่านี้นะครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็มาฟังเสียงแตรแมคโครนะครับผม ลองเปลี่ยนแผ่นฟิล์มเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมจะลอง มาทำให้ ดูแบบ ไอ้นี่เลยนะ อันนี้เป็นแตรที่ป่าอาม เอามาให้นะครับผม นะ เสียงมันก็จะนะแตรแมคโครมันก็ อย่างนี้แหละนะครับผมมันไม่ใช่แตรแบบพวก มันโป่งหรืออะไรนะครับผมมันเป็นแตรติดกับรถ ติดกับรถมานะฮะ โอเคครับผมนะนี่ก็ เป็นคลิปที่ ยามว่างๆนะฮะช่วงนี้ไม่มีงานนะครับผม ใครตามหาผมตามทางไม่เจอหรอก <laughs> นอนอยู่บ้านนะครับผมงานน้อย เดือนนี้เพิ่งวิ่งได้ไปเที่ยวสองเที่ยวเองนะครับผม นะ ก็โอเคครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับฝากกด ไลค์กด ตามกันด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาให้ชมต่อ ติดตามนะฮะ โอเคครับผมเดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับเห็นไหมเนี่ย